อิซางิหนุ่มน้อยหน้ามนปากแซบไปกี่คนแล้วสาวก Blue Lock คงทราบดีอยู่แล้วครับว่าพระเอกของเรามีความน่ารักสดใสใจดีครอบครัวมีคุณภาพ แต่เมื่อลงในสนามทุกอย่างจะเปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือทันที และคนแรกที่โดนนั่นก็คือนางงี้พูดว่าหนวกหูไฟ ไออัจฉริยะเพราะพี่แกครับกำลังใช้สมาธิอยู่ คนถัดมาก็คือบาโล บอกอย่ามาเกะกะฉันไง ไอกระจอก ซึ่งพี่แกกำลังสนุกได้ที่ครับในการกลืนกินบาโล ต่อมาเอโกะครับ เจอพูดเข้าไปแบบนี้ทำให้พวกเราชนะซะไอแว่นเฮงซวย เพราะของขึ้นที่เอโกะบอกว่าชนะไปแล้วทั้งที่เกมยังไม่จบ ต่อไปก็ไกเซอร์ เดี๋ยวฉันทำลายชีวิตของนายให้อย่างที่นายต้องการพันนะ จริง ๆ พี่แกไม่ได้เป็นคนเริ่มก่อนด้วยนะ แม้แต่ยูกิมิยะก็ยังโดน ถ้าแค่พูดจาสวยหรูและแย่งตำแหน่งตัวจริงมาครองได้แล้วก็ ต่อให้เป็นคนโง่ก็คงทำได้แล้วแหละ โลกสวยไปนะ จังหวะทะเลาะกันในตู้เสื้อผ้าแล้วก็มาถึงตัวคุณนิงามิ ถ้างั้นก็ฝากกินของเหลือจากฉันหน่อยก็แล้วกัน คุณไฮยีน่าฮีโร่พอพี่แกดันไปแย่งประตูของอิซางินี่ยังไม่หมดนะครับ เดี๋ยวมาต่อกัน part สอง